สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 8 นะคะ EP ที่ 8 ก็ยังเป็นการหาพจน์ทั่วไปอยู่ แต่มันไม่ใช่การหาพจน์ทั่วไปแบบที่ มันเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน หรือลดลงเท่าๆกัน แต่ครั้งนี้มันเพิ่มขึ้นไม่เท่ากันในชั้นแรกที่เราดูความสัมพันธ์ แต่มันดันมาเพิ่มขึ้นเท่าๆกันในชั้นที่ 2 ก็จะยากขึ้นไปอีกนิดนึง มันยากขึ้นมาอีกนิดนึงก็จริง แต่ครูเชื่อว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนของคุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดู ค่อยๆศึกษา ค่อยๆทบทวน ดูหลายๆรอบก็ได้ เพื่อที่จะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วก็หาโจทย์ที่มีลักษณะคล้ายๆกันมาลองทำดูนะคะ อย่าเพียงแต่ดูผ่านๆ รับรองไม่รู้เรื่องแน่นอน ไปเรียนกันเลย อ่ะค่ะ ก่อนอื่นก็ขอทบทวนของเก่าที่เราเรียนเมื่อ EP ที่แล้วกันก่อนนะคะ ของเดิมที่เราเรียนเมื่อ EP ที่แล้วมันเป็นการหาพจน์ทั่วไปของลำดับที่เป็นเศษส่วน ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็แยกหา พจน์ทั่วไปของตัวเศษ แยกหาพจน์ทั่วไปของตัวส่วน ถ้าตัวเศษเป็นเลขซ้ำๆๆๆกัน ก็ไม่ต้องหาอะไร ก็แปลว่า ตัวเศษตัวที่เท่าไหร่ก็ตาม ก็จะมีค่าเป็นตัวนั้นอยู่แล้ว เราก็มาหาแค่ในตัวส่วนนะคะ นี่ แล้วก็เอามันมาประกบกัน เศษก็อยู่ส่วนของเศษ ส่วนก็อยู่ส่วนของส่วน หรืออย่างเช่นอันนี้ นี่ค่ะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ แยกหาตัวเศษ แยกหาตัวเศษได้ออกมาเป็น n บวก2พอแยกหาตัวส่วนได้ออกมาเป็น n บวก4เอามาประกบกันตัวเศษก็ไว้ที่เศษ ตัวส่วนก็ไว้ที่ส่วนนะคะ แล้วก็ลองตรวจสอบคำตอบดูสักหนึ่งพจน์ก็ได้ว่าเราทำถูกไหมเพื่อความมั่นใจ แค่นี้เองไม่ยาก แต่เราจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนมาน่ะ เนี่ยมันเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน เหมือนอันนี้เพิ่มขึ้นทีละ1เพิ่มขึ้นทีละ1อันนี้เพิ่มขึ้นทีละ2หรือไม่ก็ลดลงครั้งละเท่าๆกันนะคะ นี่อย่างเช่นอันนี้เพิ่มขึ้น ทีละ3นะคะเพิ่มขึ้นทีละ3หรืออันนี้ลดลงทีละ3พอเพิ่มขึ้นทีละ3ลดลงทีละ3 an เห็นไหมเพิ่มขึ้นทีละ3 an ของเราได้ 3n ลบ2ลดลงทีละ2 an ของเราได้ลบ 2n ไม่ได้บวกหรือลบอะไรเพิ่ม อันนี้เพิ่มขึ้นทีละ1นี่เพิ่มขึ้นทีละ1ของเราได้ n บวก2ในตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ได้ n บวก4อันนี้ชี้ให้เห็นอะไร ชี้ให้เห็นว่าถ้ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงครั้งละเท่าๆกัน รูปแบบ an ของเราจะต้องได้เป็นรูปแบบแบบนี้คือ an เท่ากับ an บวก b นะคะ an บวก b เมื่อ n เป็นจำนวนจริง นะคะเมื่อ a และ b เป็น จำนวนจริง นะคะ คราวนี้มาดูลำดับนี้กันบ้างลำดับนี้มีอะไรผิดแผกแตกต่างจากลำดับที่ผ่านๆมาเนาะทำไมถึงต้องมาดู ลองมาพิจารณาตั้งแต่แรกนะคะ1 3 7 13นะคะ1 3 7แล้วก็13จาก1มาเป็น3เราเห็นว่าเพิ่มขึ้น4จะ เพิ่มขึ้น2นะคะ คุณครูบวกเลขเก่งมากเลย แต่จาก3มาเป็น4เพิ่มขึ้น4จาก4มาเป็น10จาก7มาเป็น13เพิ่มขึ้น6 y เอาอะไรมาทดสอบดีล่ะ 2n 4n หรือ 6n คำตอบคือไม่ได้นะคะเราจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งในนี้มาทดสอบไม่ได้เพราะว่ามันก็อย่างว่ามันก็เหมือนธรรมชาติของคนถ้าสมมุติว่า พ่อแม่จะให้ของมีลูก3คนให้คนที่1คนที่2คนที่3ก็ต้องน้อยใจให้คนที่2คนที่1คนที่3ก็ต้องน้อยใจให้คนที่3คนที่1คนที่2ก็ต้องน้อยใจเพราะงั้นไม่ได้นะคะจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ถ้ามันไม่เสมอภาคกัน ดังนั้น เราลองมาดูอีกขั้นหนึ่ง พอเรามาดูในชั้นที่2จาก2มาเป็น4มันเพิ่มขึ้น2และจาก4มาเป็น6มันก็เพิ่มขึ้นอีก2เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกันในชั้นที่2นะคะดังนั้นไอ้แบบนี้ถ้าเราเจอลำดับแบบนี้นะคะเราจะได้พจน์ทั่วไปอยู่ในรูป เราจะได้ว่า พจน์ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ พจน์ทั่วไป พจน์ทั่วไปอยู่ในรูป พจน์ทั่วไปอยู่ในรูปนะคะ an เท่ากับ an กำลังสองบวก bn บวก c วิธีการที่จะ เขียนลำดับแบบนี้ให้อยู่ในพจน์ในรูปพจน์ทั่วไปได้เราก็ต้องหา a ให้ได้หา b ให้ได้และหา c ให้ได้หายังไงก็ต้องไปแก้สมการหา ดังนั้นเราก็เลยต้องหาวิธีการแก้สมการโดยการแทน n แทนค่า n ด้วย แทนค่า n แทนค่า n ด้วย หามุมกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ แทนค่า n ด้วย 1 2 3 แล้วก็ 4 เราก็ต้องแทนค่า n ด้วย 1 2 3 และ 4 นะคะ แทนแล้วได้ยังไงก็จะได้ แทน n ด้วย 1 ที่ a 1 a 2แทน n ด้วย 2ก็แทน n ด้วย 3 แทน n ด้วย 4 นะคะ ที่ a 1พอแทน n ด้วย 1 แทน n นี้ด้วย 1 ก็จะได้ a คูณกับ 1 ยกกำลัง 2 บวก b คูณกับ 1 บวกด้วย c พอแทน n ด้วย 2 ก็จะได้ a คูณกับ 2 ยกกำลัง 2 บวก b คูณกับ 2 บวก c พอแทน n ด้วย 3 ก็จะได้ a คูณ 3 ยกกำลัง 2 บวก b คูณ 3 บวก c แทน n ด้วย 4 ก็จะได้ a คูณ 4 ยกกำลัง 2 บวก b คูณ 4 บวกด้วย 4 นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีเนี้ยไอ้1ยกกำลัง 2 ก็ได้ 1 1 คูณ a ก็ได้ a 1 คูณ b ก็ได้ b 1 คูณ c ก็ได้ c แล้วไปดูซิว่า a 1ของเราเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ ดังนั้น a บวก b บวก c เท่ากับ 1 อันนี้ให้เป็นสมการที่ 1 คราวนี้ 2 ยกกำลัง 2 เป็น 4 4 คูณ a ก็ได้ 4a 2 คูณ b ก็ได้ 2b บวกด้วย c เท่ากับพจน์ที่ 2 เท่ากับ 3 เป็นสมการที่ 2อันนี้ 3 ยกกำลัง 2 3 คูณ 3 เป็น 9 ได้ 9 9 คูณ a ได้ 9a บวกด้วย 3b บวกด้วย c เท่ากับพจน์ที่ 3 เท่ากับ 7 นะคะ 7 เป็นสมการที่ 3 4 คูณ 4 16 ได้ 16a บวกด้วย 4b บวก c เท่ากับพจน์ที่ 4 13 นะคะ เท่ากับ 13 เป็นสมการที่ 4ทำไมถึงต้อง แทนด้วย 1 ถึง 4 เพราะว่าเราจะแกะสมการออกมา ตัวแปรที่เราจะแกะออกมามันมีอยู่ 3 ตัวคือ a b และ c นะคะ a b และ c แต่เราจะเห็นว่า c เนี่ยมันไม่มีตัวอะไรต่อท้าย ดังนั้น มันน่าจะกำจัดง่าย ไม่ต้องไปแคร์มัน แต่มันจะมี 2 ตัวคือ a กับ b ที่กำจัดยาก จะกำจัด a ก็ต้องมีสมการ 2 คู่ เอ้ย 1 คู่ จะกำจัด b ก็ต้องมีอีก 1 คู่ ดังนั้นต้องมีสมการ 2 คู่ ก็เลยแทนด้วย 1 2 3 4 เป็น 2 คู่พอดีนะคะ อ่ะ จากนั้นเราจะเห็นว่า ก็มาจับคู่ให้มันเหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าจะหาค่า a ก็ต้องจับสมการ1คู่จะหาค่า b ก็ต้องจับสมการ1คู่มาหาค่าอันนี้ เราก็จับสมการที่1มาคู่กับสมการที่2โดยเอาสมการมากเลขมากตั้งลบด้วยสมการเลขน้อยเนาะก็จะได้เป็นเอาสมการที่2ตั้งลบด้วยสมการที่1จะได้ เอาสมการที่2ตั้งนะคะลบด้วยสมการที่1จะได้ สมการที่2ของเรามาดูนะคะ สมการที่2คืออันนี้นะคะ 4a ลบออก 1a เหลือ 3a นะคะ 4a ลบออก 1a เหลือ 3a 2b ลบออก 1b เหลือ 1b ไม่ต้องเขียนเลข1นะคะ c ลบออก c c ลบออก c ก็หมดไปใช่ไหม3ลบออก1เหลือ2อันนี้ก็ให้เป็นสมการถัดมาคือสมการที่5นะคะ เป็นสมการที่5ทีนี้อีกคู่หนึ่งก็มาจัดการอีกคู่หนึ่งเหมือนกันเลยเอาสมการที่4ตั้งลบด้วยสมการที่3ก็จะได้ สมการที่4 16a ลบออก 9a 16a ลบออก 9a ก็จะเหลือ 7a นะคะบวกด้วย 4b ลบออก 3b ก็จะเหลือ 1b 13 ลบออก 7 ก็จะเหลือ 6 ให้เป็นสมการที่6นะคะให้เป็นสมการที่6จากนั้น เห็นไหม b กับ b มันเท่ากันเลยเราจะกำจัด b ก็ต้องเอามาลบออกเหมือนกันใช่ไหมคะก็เอาสมการที่6ตั้งลบออกด้วยสมการที่5ก็จะได้ เอาสมการที่6ตั้งลบออกด้วยสมการที่5ก็จะได้ 7a ลบออก 3a เหลือ 4a b ลบออก b หมดไป6ลบ2เหลือ4เพราะฉะนั้นเราหาค่า a ได้แล้วใช่ไหม4อยู่นี่เป็นคูณย้ายมาเป็นหารก็จะได้4หารด้วย4ได้1ได้ค่า a แล้วว่า a เท่ากับ1ดังนั้นเราเอาค่า a ไปแทนที่ตรงนี้ แทนที่ตรงนี้หรือแทนที่ตรงนี้ก็จะแกะ b ออกมาได้คุณครูก็จะแทน a เท่ากับ1ในครูแทนในสมการเลขน้อยๆจะได้คิดง่ายๆในสมการที่5ละกันนะคะในสมการที่5จะได้3คูณ1บวกด้วย b เท่ากับ2นั่นคือ3คูณ1เป็น3บวก b เท่ากับ2ใช่ไหม3อยู่นี่เป็นบวกย้ายมานี่เป็นลบก็ได้ b เท่ากับ2ลบ3เครื่องหมายข้างหน้าไม่เหมือนกันเครื่องหมายต่างกันเอาเลขมากตั้งลบเลขน้อย ได้ 1 ตอบเครื่องหมายตามเลขที่มากคือลบ1อ่ะได้ a เป็น 1 ได้ b เป็นลบ1ได้ a กับ b แล้วเราก็เอา a กับ b มาแทนค่าปุ๊บก็จะแกะ c ออกมาได้ใช่ไหมคะดังนั้นคุณครูก็จะเอา a กับ b ไปแทนค่าในที่เหล่านี้ซึ่งเรื่องอันง่ายๆเลยก็คือสมการที่1แล้วกัน แทน a เท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้1และ b เท่ากับลบ1ในสมการที่1มันน้อยดีจะได้ a เป็นเท่าไหร่นะ a เป็น1ใช่ไหมอันนี้ a อันนี้สมการที่1สมการที่1คือ a บวก b บวก c เท่ากับ1เพราะฉะนั้น a เป็น1ก็1บวก b เป็นลบ1บวก c เป็นอะไรก็ไม่รู้มีค่าเท่ากับ1นี่ เฮ้ยอันนี้ง่ายอ่ะ ดูเครื่องหมายข้างหน้าอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบเครื่องหมายข้างหน้าต่างกันเอาตัวเลขมาลบกัน1ลบ1เหลือ0ก็จะได้ c เท่ากับ1เลยนะคะดังนั้นเราได้แล้ว a b c ดังนั้น พจน์ทั่วไป ของลำดับ พจน์ทั่วไปของลำดับ1 3 7แล้วก็13คือ an เท่ากับ a ของเราคือเท่าไหร่1ใช่ไหม1มันต้องเขียนในรูปนี้ มันต้องเขียนในรูปนี้แต่เรามาทบทวนในรูปนี้ของเรากันเมื่อกี้เราได้ a เป็น1ใช่ไหมได้ a เป็นนี่ ได้ a เป็น1ได้ b เป็นลบ1ได้ c เป็น1ก็จะได้เป็น a เป็น1 b เป็นลบ1 c เป็น1นะคะเราก็เอามาแทนที่กันนะคะก็จะได้เป็น คือนักเรียนอาจจะเขียนแบบนี้ก่อนก็ได้ 1n กำลัง2บวก ลบ 1b บวกลบ 1n คือ b คือลบ1ใช่ไหมบวก c คือ1อย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามันไม่สละสลวยในทางคณิตศาสตร์นะคะที่สละสลวยในทางคณิตศาสตร์นะคะเลข1นี้ต้องเขียนไหมไม่ต้องเขียนนะเขียนมาอายเขานะคะเลข1ที่เป็นตัวคูณกับตัวแปรเขาจะไม่เขียนกันนะคะหนูก็จะได้เป็น n ยกกำลัง2บวกคูณลบได้ลบแล้วเลข1นี้ควรเขียนไหมไม่ควรเขียนเนาะก็จะเป็น n แล้วก็บวกด้วย1เท่านี้เองอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าทำบ่อยๆรับรองว่าทำได้แน่นอนเพราะฉะนั้นค่อยๆฟังแล้วก็หาโจทย์ที่มีลักษณะเหมือนกันเอามาทบทวนเอามาลองทำดูครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนของคุณครูทำได้ค่ะ